นะโมพุทธายะ ขอน้อมคารวะองค์พุทธอรหันต์อันประเสริฐ พร้อมด้วยพระสัทธรรมอันล้ำเลิศ และพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐแล้วด้วยเสียงกล่าว ธรรมสวัสดียามบ่าย รู้เหมือนไม่รู้ แต่รู้ เห็นเหมือนไม่เห็นแต่เห็น ถูกเหมือนไม่ถูกแต่เย็น ใจเราสุขเข็น ใจก็เป็นพอ บางสิ่งบางครั้งบางอย่าง เราได้รับรู้รับทราบ จะจริงหรือไม่จริงก็ ไม่ต้องไปใส่ใจให้ความหมาย เพราะสิ่งที่รับรู้รับทราบ ก็มีการเปลี่ยนไป ไม่แน่นอน เพราะเราท่านทั้งหลายตกอยู่ภายใต้กฎสามกฎก็คืออนิจจัง ทุกขังอนัตตา ที่เราได้เรียนรู้ ได้ศึกษาพระสัทธรรมในชีวิต ก็คือเรียนรู้ รูปนามขันธ์ห้า เยสังปริยายะ เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้ อุปาทาน อันเหล่านี้เองเพื่อให้เราได้ระลึกรู้ได้มาดู กับสภาวะธรรมที่กำลังปรากฏอยู่ขณะนี้ นั่งตั้งกายให้ตรงๆดำรงสติไว้เฉพาะหน้าปัจจุบันธรรม หายใจเข้าก็รู้สึก หายใจออกก็รู้สึก จิตคิดแวบออกไปก็ให้รู้เท่าทัน จิตอยู่กับปัจจุบันก็ให้รู้อยู่รู้อยู่เห็นอยู่ ค่อยๆศึกษาค่อยๆหัดเรียนรู้ ดูตามความเป็นจริง กายใจเป็นสิ่งให้รู้ดูไปให้เห็นความเกิดดับ พระธรรมมิใช่สิ่งลี้ลับเกิดดับรับรู้ดูธรรม รูปกับนามหรือกายกับใจ เป็นสมรภูมิ เป็นฐานที่ตั้งที่มั่น ของการเจริญธรรมกรรมฐาน จิตโคจรไปในกายเวทนาจิตธรรม เรียนรู้ทั้งสิ่งที่เป็นกุศลและอกุศล ตลอดถึงความเป็นกลางกลางของสภาวะ ขณะที่เราหายใจเข้าหายใจออก ขณะที่ลมเข้าลมออก บางครั้งใจมันก็หายไปกับลมที่มันออกไป คือมันคิดออกไปข้างนอกพร้อมกับลมหายใจออก คือหายใจเข้าใจมันก็หายเข้าไป ไม่รู้ไปทางไหน นั่นคือปกติปกติวิสัยของใจ ธรรมชาติของจิตของใจก็คือรับรู้อารมณ์ อารมณ์นั้นก็ อาศัยจิตเป็นแดนเกิด จิตที่ประกอบไปด้วยอารมณ์ที่เรียกว่าเจตสิก ตัวประกอบสังขารปรุงแต่งนึกคิด ก็เหมือนกับ แก้วน้ำ ที่ใส่น้ำ ใส่น้ำธรรมดาก็เป็นแก้วน้ำธรรมดา ถ้าใส่น้ำโค้กก็กลายเป็นแก้วน้ำโค้ก น้ำเป๊ปซี่ น้ำแฟนต้า คือแก้วที่ไปใส่น้ำ เหล้าขาว เหล้าสี ก็จะเป็นไปตาม ที่เอาแก้วไปใส่ ใจนี้ก็เช่นกัน บางครั้งใจก็ประกอบไปด้วยราคะมีความกำหนัด บางทีก็ ประกอบไปด้วยโทสะความโกรธ บางทีก็ประกอบไปด้วยความหลง โมหะ บางทีก็ประกอบไปด้วยจิตที่ ตั้งมั่น หรือจิตที่ฟุ้งซ่าน เพราะนั้นความรู้สึกนึกคิดขณะนี้ อาจจะปรุงแต่งไปในเรื่องกามราคะ อาจจะนึกคิดปรุงแต่งไปด้วยอำนาจของโทสะ อาจจะคิดนึกคิดปรุงแต่งไปด้วย โมหะคือความหลง หรือจิตตั้งมั่นมีสมาธิหรือจิตซัดสายจิตฟุ้งซ่าน จิตไม่ตั้งมั่นหรือตั้งมั่น จิตจะสงบหรือไม่สงบ เราก็ไม่ต้อง ไปยินดียินร้ายกับ สภาวะอาการที่เป็นอย่างนั้น เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นเงาของจิตไม่ใช่ตัวจิต ก็เหมือนกับน้ำที่ใส่ไปในแก้ว แก้วไม่ใช่เป็นเช่นนั้น แต่น้ำมันเป็นเหตุทำให้แก้ว เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็เพราะน้ำที่ใส่ไปในแก้ว อุปนิสัยความเคยชิน ถ้าเรียกว่าจริตนิสัย ราคะจริต โทสะจริต โมหะจริต พุทธจริต อย่างนี้เป็นต้น คือเราหนักเอ็นเอียง สั่งสมสิ่งใดไว้มาก สิ่งนั้นก็จะปรากฏชัดภายในจิต เมื่อมันปรากฏชัดในจิตแล้วก็อย่าไปหลงคิดว่ามันเป็นจิตของเรา นั่นมันเป็นแค่เพียงอารมณ์ สิ่งที่เราก็ต้องทำก็คือว่าไม่หลงอารมณ์ ไม่ไหลไปตามอารมณ์ในสิ่งที่มันมาหลอก มาคิดว่าใจเราเป็นอย่างนั้นใจเราเป็นอย่างนี้ มีหน้าที่ก็คือให้เรามีสติระลึกรู้ รับรู้รับทราบในสิ่งที่มันเป็นมันเห็น แต่ก็ไม่ได้ยึดว่ามันเป็นจิตของเรา เป็นใจของเรา มันจะสงบไม่สงบก็ช่างมัน จะมีความกำหนัดก็ช่างมัน ไม่มีก็ช่างมัน มีความหงุดหงิดปฏิฆะขัดเคืองเคืองขัดก็ช่างมัน มีความลุ่มหลงเลื่อนลอยก็ช่างมัน มีหน้าที่อย่างเดียวก็เห็นถึงสภาวะเรานั้นเกิดขึ้น แล้วก็เสื่อมไปดับไป เห็นทั้งภายนอกภายในละเอียดหยาบ ประณีตทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต รับรู้รับทราบแต่ก็ไม่เกาะไม่เกี่ยวเอาใจเข้าไปข้องในอารมณ์นั้น เพราะด้วยสัญชาตญาณด้วยความรักตัวรักตน ถ้าใจเรานึกคิดฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์ของกามกิเลส ซึ่งจิตนี้มันเคยคุกคีหมกมุ่น สั่งสม มันก็เกิดมาจากธรรมอารมณ์ภายในจิตที่อาศัยสัญญาเก่า บวกกับปัจจุบันสังขารปรุงแต่งจึงทำให้เกิดความกำเริบเสบสารขึ้นมา สภาพทางร่างกายก็สูบฉีด เลือดลมพุ่งพล่านทำให้เราเดือดร้อนใจ